มันต้องปัดได้เงินสดนะครับผม ก็คือคุณติดกินนะครับผมรับเงินสดหนึ่งร้อยบาทนะครับผมรางวัลแรกนะครับผม คือคุณติดกินนะครับผม ไอ้ยผมส่องผมส่องอยู่มุมนี้เลยนะเว้ย อ่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าหลุดนะไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันหลุดนะผมอยู่มุมนู้นนะเดี๋ยวผมไปดูนะเดี๋ยวผมไปอยู่มุมนู้นไปดูมุมนู้นให้นะ แก๊งนู้นเขาตีกันที่ไหนวะเนี่ย น่าไปดู ของเป๊ปซี่นะครับผมนี่ ไนเทลมีมาหนึ่งตี้นะครับผม พร้อมพร้อมลบแต่เทเลมีสองตี้เหรอวะไอ้ แล้วก็ไวเวอร์อะไรวะ เวอร์ ทางไหนสักทางหนึ่งนะ ตอนนี้เห็นชื่อคุณฟา ฟาทารา ชนอะไรสักอย่าง <coughs> ไปพบัสไป อ้าวเดี๋ยวอยู่สายไหนวะ เอสพอบัส เป็นของคุณธานาวิทย์นะครับผม ธนาวิทย์นะครับ ใจไหวอะแบบเนี้ย เอ็ดเวิร์ดปากด่ากวย <laughs> เสียใจไว้เฮ้ยกู ท้อแท้ไว้อะ ครับผมกินข้าวแล้วหิวข้าวจัง คุณไนท์ครับ เฮียกำลังมันเลยสัตว์เอ้ยมันเด้งเฮียจังหวะนี้วะ จังหวะนี้รู้ผลแล้วนะจริงๆใครจะได้สามคะแนนใครจะสามหนึ่งเอ้ยใครจะสองหนึ่งจังหวะนี้รู้ผลเลย ที่หลุด จอข่าวไป เชื่อวันนี้ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ขอรันเซิร์ฟใหม่หนึ่งรอบนะครับ อัพแล้วมันไม่ drop ไหมของ ของไม่อัพเลยไม่มีคนขาย ไม่มีคนขายของอะดิ หาคนขายของไม่ได้ กำลังมันกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยจังหวะนี้ นอนได้ <laughs> สงสัยแอด เก่งแล้วหวะแล้ว ก็ ของรางวัลก็ตามนี้เลยเดี๋ยวลงมาให้ เฮ้ยแค่นี้ปิด แต่คูณไม่เอานะ <laughs> ไอ้เหี้ยออโต้ปั๊มหมดแล้ว ได้แก่คุณนิสิตนะครับผม อธิ ชนอธิ มันไม่มีใครขายของอะดิ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว รางวัลก็ ลดลงลดลงเรื่อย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  หายคือ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดยิงแมดด็อกแต่ครับผมจังหวะนี้ว่าไง วิกกี้ไนเทลไนเทลยังคล้องอยู่นะครับแล้วนี้ไนเทล ไนเทลยึดนะครับผมจังหวะนี้ไนเทล อยากรู้จริงๆจะไปด้วยอะไรนะ ไปแว้นชื่อที่ได้ของไม่เคยเห็นหัวสัก ผมนะหรือไม่ก็ที่แฟนเพจซิลเลโทนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับซิลเลโทนะครับผมก็วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันไว้เจอกัน stream หน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ แล้วก็แบ็กซลาตัวที่สี่นะครับผม ก่อน จบกิจก่อนมั้งมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเอ้ยเหลือเวลาแค่สิบหกนาทีนะครับผมก่อนจบกิจนะ เหลือแค่สิบหกนาทีว่าไงครับจะกลับมาแก้ยึดครองเอสโพบัสได้เปล่า เออมาดิมาดิเออ อัน ในเซิร์ฟเหมือนกันนะครับผม สุริสุเอติดกลิ่นก็เป็นสุลต่านอีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะครับผมในเซิร์ฟเรโทรนะ ว่าจะรับคำท้าหรือเปล่า พอได้ค่าได้ค่าขนมไหมครับ ลูกพี่ให้ผมไม่เท่าไหร่ครับ พอได้ค่ากับ ก็อย่าลืมมาทำไลค์แชร์กันเด้อ ล่วงนะล่วงนะ โอเคนะ
ทำไม หรือว่ามันหนัก หรือว่ามันหนักมันไม่รู้ตัว
อ่ะ สับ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  สวัสดีคนดูนะครับผมปาครับอ่ะตัวนี้ของเพียบเลย ของแบบบึ้มบั้มซัมเบ้มากเลยของตัวเนี้ย กูนี่พีไอใบกับรางวัล ไอไอชื่อเราผมไม่รู้หรอกไอ้นี่ต้องไปคุยกันเอาครับ แล้วก็แบ็กซาลาตัวที่สี่นะครับผม ไม่น่าจะ แตกง่ายขนาดนั้นนะผมว่า skill มันแรงจัดเลยเหรอวะผมไม่เคยเล่นนะเทมอ่ะเอาจริง วันนี้วะก็แบ็กซาลาอย่างละห้าตัวนะครับผมก็วันนี้ไปเล่นกันที่เอสโพบัสนะครับผม ไป ไป เชฟแป๊บซี่นี่น่าจะเอามาบัฟอโพโอ้โหเฮียคลิกขวาก็ขางเฮ้ย เป็นชิคสายอะไรวะเนี่ย บอกวันนี้กูง่วงนอนแล้วไหม <laughs> เกกิจแว้นหมดแล้วอ่ะแต่ว่าจะจะตีกันอีกปะล่ะเออกิจแว้นหมดแล้วจะตีกันอีกไหมอ่ะ จะตี โดนปุ๋ยบ่นเลยเมื่อเช้าเนี่ยเต็ง สวัสดีนะครับ ผมเลย ไอ้คนเล่นซอนมาร์เยอะจังวะ คนเล่นซอนมาร์เยอะจังวะเนี่ย งงว่ะ คัดคัดคัดเมื่อกี้นี้สองแก๊งไปตั้งตี้กันมาใหม่เลย สองแก๊งไปตั้งตี้กันมาใหม่เลยสองแก๊งอ่ะ หนึ่งหนึ่งนอก ใบแคทวอชเชอร์ ใบแคทวอชเชอร์มันเอาออกจากคลัง ก็ยังไม่มานะยังไม่มาตอนนี้ น่าจะมีกี่ตี้วะ จะมากี่คนก็มาเหอะอย่าแอค <laughs> เออมาเหอะไอ้เหี้ยเอ้ยกูรออยู่ผมก็รออยู่เออพี่คนแล้วจานเฮ้ยบัฟบัฟให้กูด้วยเออบัฟของครับ เหี้ยรำคาญนี่ว่ะรำคาญว่ะบอกแล้วนอน <laughs> รำคาญว่ะรำคาญ เป็นเป็นสัตว์สัตว์เลี้ยงครับเป็นสัตว์เลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงกูจะอธิบายไงดีวะ <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่มันโวไปไปไป ปาทาชนอะไรทุกอย่างอะครับหนึ่งร้อยบาทรางวัลที่สอง เราบอกครับ โหเลยกูไปเฉยเป็นของคุณธนนท์ธนนท์ <laughs> อะไรวะ เทลมา วันนี้มาสองตี้นะครับผมทางนาเทล นาเทลมาสองตี้นะครับผมวันนี้ วันนี้นาเทลมาเต็มครับผมวันนี้ดูว่าทางเทเลจะ ยี่สิบรางวัลนะครับผม สวัสดีคนดูนะครับรับธาตุไม้ขายงานคุย ใช้วิวเป็นเหมือนวิวถูกเหมือนมี อาร์ ซี ซื้อวิวอะไรงั้นอ่ะ โอ้ได้พีเยอะอยู่นะ ชื่อกูหน่อยได้ไหมบุยเกิล แล้วแต่บุยเกิลกิจเดียวแลขั้นสี่ใช่เออเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแลขั้นสี่เนาะ เออผมก็เรียกไม่ถูกว่ะ เป็นของคุณเต๋านะครับผมคุณเต๋า เออเรายังคงอยู่ครับผมเป็นของคุณเฮ้ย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 อือหือไม่คิดไหลไม่ถึงว่ะอัศราวุธนะครับผม อัศราวุธมั้ง ทำกิจประกบ ตรงนี้ว่าไงตรงนี้มีเค เคคุสงูซุงิ พ่อปู่โยกตลปัดนะครับผม แตกไปแล้วครับผมเคคุซุงิพอก็ วันนี้กิจแวนที่เอสโพบัสนะครับผมก็แจกรางวัลเหมือนเดิมนะเงินสดหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้ารางวัลนะครับผมแล้วก็ สร้อยกาชาหนึ่งเส้นแล้วก็ บูอีเกิลเอ๊ะ มาครับเดี๋ยวมาจับกันจับที่หนึ่งร้อยบาทก่อนเลยรางวัลแรกนะ ไปครับ มีทั้งหมดร้อยเก้ารายชื่อนะอันนี้ผมไม่อ่านนะขี้เกียจ ไปครับผม ไปออโต้จะหมด เฮ้ยสว่างไม่ได้ ก็ วอลแรกนะครับผม ทางฝั่ง ไนเทลนำไปหนึ่งศูนย์แล้วกันคิดไปเลยหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวรอวอลสองว่าเทเลจะมา จะมา ดึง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 ไอ้ตัวกูเดินตรงนี้หรอวะ ตัวกูเดินไกลเกิน กันเนอร์ของฝั่ง ไนเทลอยู่ เคคุซึงิ วอดก้าโดนลุมโดยทางไอ แอดครับแล้วก็เทมครับผม ไม่ได้ขายหนีหรอกขอย้ายที่เฉยๆเราก็พูดเกิน เขาจะหนีไปไหนล่ะเซิร์ฟดี แจกก็เยอะ สูสีว่ะสูสี สูสีสูสี แต่ไม่รู้ฝั่งนู้นมีของสองร้อย เอส จี มั่งหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะไม่ได้สืบ ห้ารางวัลนะครับผมก็ของรางวัลวันนี้นะครับผม ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสับเรียเราไป สุ่มกันเลย เริ่มจาก วันนี้ใครเอารางวัลอะไร <laughs> พรุ่งนี้โพสต์ขายเที่ยววันนี้น่าจะ หมดวันนี้หมด วันนี้หมดว่ะหมดนายเทลกลับไปที่เดิม เอ้ยเทเลกลับไปที่เดิมไม่เที่ยวคุ้มว่ะ <laughs> ไป ต้องอยู่ในร้านนะนอนตายไม่ได้นะ แผนนี่หว่า มันเป็นแผนของทางฝั่ง ปูน ปูน ปูนมันเป็นแผนของฝั่งนายเทลนะครับผมว่าให้มาทางเก้าแปดตีหนึ่งแล้วก็มาทาง เป็นของมิก สวัสดีคนดูนะครับ ไม่ตก นานแล้วออกไปแล้ว บอกแล้วเลย <laughs> เออเลทเหมือน เอส เอส หนึ่งเลยนะ คุณสุปกรณ์ทำได้ ก็อย่าลืมมาทำไลค์แชร์กันเด้อ สลาตัวที่สามนะครับผมไป เป็นของ มึงว่ากูเฟี้ยวปะ โอ้ไม่เอา ทำไมเราไม่กดล่ะครับ เหี้ย สี่ เจ็ด แปด มุมนี้ไม่ได้วะเฮ้ยเอ้ยมุมไม่ได้ ทรงนี้น่าจะหลุดว่ะกับกับบางทีก็เอาบัฟมา เดททอยเขาพูดอยู่ว่าไอ้เหี้ยโดนวูบเดียว skill เดียวเลือดหายเลย ผมก็งงไงผมก็ไม่รู้ไงว่า skill มันแรงอะไรขนาดนั้น ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย กี่หนที่ทำนะครับผมโหชื่อเหลือเกินเลยเหี้ย มันจะเศร้าไปไหนวะไอ้คนนี้ แบ็กซาลาตัวที่ สี่ ไป ที่นี้แหละอาจจะจับ รางวัล ผมตัวแรก แบ็กซาลาตัวที่สองนะครับผม เป็นของกูสองตี้ น่าจะสองตี้ชนสองตี้นะครับวันนี้ ดึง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  ง่วงนอนแล้วเนี่ยจริงวันนี้ไม่ได้นอนเลย เอาไปเนี่ย ขอสักอาซีได้ไหมแย่คูณผมจะหมด <laughs> คูณผมจะหมดแต่ดีลูกพี่ ขอสักสิบอาซีได้ไหมคูณจะหมดปะ ไอ้ไม่ใช่คูณออโต้ ไม่ได้เฮีย ระหว่างผมใช้ว่ะ ไม่ได้แต่ไม้ ไม่เก็บบอทชนหน่อยไม่ไม่ ไม่มีบอทดิมีแต่ซูเปอร์แมนทั้งนั้นเลย ในเซิร์ฟมีแต่ซูเปอร์แมน เอาแล้วไหวเอ้ยแต่วันนี้ไม่รู้ว่ากูไม่รู้เรื่องนี้กูไม่รู้คุยกันเอา กูเป็นกูไม่กูไม่ไอ้นี่ใครแล้วเดี๋ยวหากูเลียอีก ขอไม่อวยใครแล้วเป็นตากล้องเดียวหนึ่งร้อยบาทคนที่ห้านะครับผม ไป แบ็คทลากับเงินหนึ่งร้อย ไม่ซีเรียส นะครับไปแบ็คทลากับตัวที่ห้าครับผมไป โอ้ย สวัสดีคนดูนะครับ นี่มาข่าวว่าโลโลโนอาโซโลกูมี่วิงมาเลียว มีแดดแมดด็อกมีเดททอยเยอร์นะครับผม มีบูเลเบิลมีแม่ชีโยกนะครับผม เอาตอนนี้แตกครับแตกโดนครับโดนโดนไนท์เทลล่วงกันหมดแล้ว นี่ไม่รู้เขาส่งรายชื่อให้ผมมาแบบนี้ผมก็เลยจับแบบนี้เลย แต่มันก็ได้ไม่กี่ตัวหรอก มันจะคัดออก เดี๋ยวไป ไปลงดันชั้นสามให้ คุณเดททอยเยอร์พาไปลงชั้นสามก่อนทำ quest ทิ้งไว้แหละ แต่ก็คงไม่ได้ไปเข้าไปข้างในหรอก เพราะว่า สองร้อย สองร้อยว่ะ สองร้อยครับผม บวกเก้าบวกเจ็ดนะครับผมสองร้อย ก็ไอตัวมันมีนะ ก็มีทั้งหมดนะครับผมมีทั้งหมด ทั้งหมดร้อยเก้ารายชื่อนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจับรางวัลของ หนึ่งร้อยบาทก่อนนะครับผมจับรางวัลของหนึ่งร้อยบาทก่อน สวัสดีคนดูนะครับ ทางเทเลมาครับเข้าข้างหลังครับผมไม่วาร์ปเข้ามานะ ทางเทเลบวกเข้ามาครับผมพอมาเลยลูก ถ้ากูว่ามึงหลอนไปแล้วหนึ่งตัวครับ อย่างนี้ว่าไงครับใครจะเป็นครับวัดนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมผลที่สาม เฮ้ยเห็นชื่อใครปะวะหน้าโอ้โหเกือบไป เกือบไปเกือบไป <laughs> ว่าไง ทางฝั่ง ทางฝั่งนายเทลจะสู้ไหม นะครับ ไหนวะ อยู่ตรงนี้ ตรงไหนวะประตูอยู่ไหนวะ บอททั้งคืน หอมหอม ก็ไม่มีไอดีแล้ว ให้คนเล่นเอาไปเฮ้ยโอ้ยอย่างน้อยก็มาโดเนทให้ผม คุณตี้ผมอยู่ที่อีกตัวเนื้อตัวซอสมาร์ทหมดเลยอะคุณตี้อะเออไม่มีคุณตี้กด เมื่อกี้คิดว่ามันเยี่ยวน้ำเต็มพื้นเลย